สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ช่วงเช้าเช้า เก้านาฬิกาเศษๆช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ วันนี้มีเรื่องมาแจ้งด่วน สาม เรื่องนะครับ เพื่อมา ให้ข้อมูลกับพี่น้องอสมเพื่อเป็นข้อมูลเอาไว้เพื่อบอกต่อประชาชนนะครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ ของเราถ้าขึ้นข่าว หรือว่าสื่อสารเรื่องราวอะไรไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ ถ้าไม่เกี่ยวกับอสมนี่ไม่มีคนดูนะครับ รู้สึกว่าช่องของเราจะเป็นช่องอสมไปแล้ว เพราะฉะนั้น สามเรื่องนี้มันสำคัญมากเกี่ยวกับพี่น้องประชาชน อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยตรง แต่อสมควรรู้ไว้เพื่อ บอกต่อพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์จะได้บุญด้วยครับพี่น้องประชาชนครับอสมจะได้บุญด้วยครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เราก็ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐเสร็จแล้วมันก็มีประโยชน์ต่อประชาชนก็นำมาเล่าต่อดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งเป็นข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนะครับเขาบอกว่า อย่าหลงเชื่อตอนนี้ คือมีมีข่าว บอกว่า มีบุคคลไม่หวังดี หรือมีผู้คนไม่หวังดี เชิญชวนผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่คือผู้ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ด้วยนั่นแหละนะครับและยืนยันตัวตนผ่านแล้วอะไรทำนองนี้พร้อมที่จะใช้สิทธิ์แล้วทำนองนี้ นะครับ แล้วก็กรมบัญชีกลางเขาแจ้งมาว่า อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ อย่าหลงเชื่อ มีกลุ่มบุคคล แจ้งว่าให้ไป ให้ไปยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะ ถ้าหากว่ายกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีค่าตอบแทนเป็นเงินเป็นอะไรให้นะครับ อันนี้กรมบัญชีกลางแจ้งมาแล้วว่าอย่า อย่าหลงเชื่อและอย่าไปยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เด็ดขาด นั่นเป็นเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับ และถ้าเราหลงเชื่อ ไปยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว เราจะขอคืนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถทำได้นะครับ คือผู้ที่ได้ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนี่ หรือว่าได้สิทธิบัตรคนจนรอบใหม่นี่แหละ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนจะเป็นวันใช้สิทธิ์วันแรกนี่ ถ้าเกิดเราหลงเชื่อเพื่อไปยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเพื่อจะได้รับเงินค่าตอบแทนนะครับ ถ้าเราหลงเชื่อแบบนั้นถ้าเราไปยกเลิกสิทธิ์แล้ว ยกเลิกแล้วยกเลิกเลยนะครับจะไม่สามารถขอคืนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ อันนี้กรมบัญชีกลางเขาจึงแจ้งเรื่องที่หนึ่งเขาแจ้งเป็นข่าวทางเพจกรมบัญชีกลางเราไปอ่านข่าวที่เพจกรมบัญชีกลางก็มาอ่านก็มาเล่าต่อให้กับพี่น้องอสมทราบแล้วก็บอกญาติญาติพี่น้องในหมู่บ้านในคุ้มที่รับผิดชอบด้วยอย่าหลงเชื่อไปยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับถ้าไปยกเลิกนี่จะไม่ได้สิทธิ์อีกเลยและจะขอคืนสิทธิ์ก็ไม่ได้ และที่แน่ๆคนที่มาหลอกลวง เขาก็ไม่จ่ายเงินค่าตอบแทนอย่างแน่นอนนะครับเอาเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือใช้สิทธิบัตรคนจนรอบใหม่นี่ใช้สิทธิทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับวันนี้หนึ่งเมษายนเริ่มใช้แล้ว การซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าหรือร้านค้าที่เราที่เข้าร่วมโครงการนะครับใช้บัตรประจำตัวสมาร์ทการ์ดไปซื้อนะครับแล้วก็กดรหัสหกหลักให้กับร้านค้าซึ่ง กรมบัญชีกลางเขาแจ้งว่าให้เจ้าตัวเป็นคนกดรหัสนะครับเพื่อระวังข้อมูลส่วนตัวในบัตรประชาชนนี่ ร้านค้าเขาจะรู้ ครับเพราะนั้นเราต้องกดให้เขานะครับ ส่วนการซื้อก๊าซ ที่ร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด ก็เราก็กดให้เขาเหมือนกัน กดรหัสหกหลัก ใช้บัตรประชาชนจ่ายซึ่งการซื้อของที่ร้านธงฟ้าและการซื้อของที่ ร้านค้าแก๊สนะครับ ใช้ได้ทุกวันตีห้าถึงห้าทุ่มทุกวันนะครับมีระยะเวลาด้วยนะครับ ส่วนการนั่งรถไฟรถบขสนะครับ ก็กดรหัสหกหลักให้เหมือนกันนะครับใช้สิทธิ์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือตามระยะเวลาที่หน่วยงานให้บริการรถไฟรถบขสกำหนดนะครับ ส่วนรถเมล์ขสมกรถไฟฟ้า นะครับ ก็เหมือนกันใช้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือตามระยะเวลาที่หน่วยงานหน่วยบริการเป็นผู้กำหนดระยะเวลานะครับ อ่าอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรหัสเรื่องที่สามนะครับ ถ้าเกี่ยวกับรหัสเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนด้วย มันจะเกี่ยวข้องกับการไปขอออกรหัสใหม่ยืนยันตัวตนใหม่ ในกรณีใดๆบ้าง ฟังครับหนึ่งครับ ถ้ากดรหัสผิดสามครั้ง ไม่ว่าจะกดตอนซื้อของร้านค้าหรือว่าจะกดตอนโทรศัพท์เพื่อเช็คยอดวงเงินคงเหลือนี่ ถ้าเรากดรหัสผิดติดต่อกันสามครั้งในบัตรจะโดนล็อกนะครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะโดนล็อก อันนี้ต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตนใหม่และขอทำรหัสใหม่ ซึ่ง รหัสที่ออกใหม่นั้นจะต้องไม่ซ้ำกับรหัสที่เคยเปลี่ยนมาแล้วสิบครั้งย้อนหลังนะครับ ถ้าบัตรโดนล็อกเนื่องจากกดรหัสผิดนะครับต้องติดต่อธนาคารกรุงไทย ซึ่งธนาคารกรุงไทยไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์นะครับทุกวันนี้ ก็ต้องวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับติดต่อธนาคารกรุงไทยถ้ากดรหัสผิดนะครับ ทีนี้ประเด็นต่างๆเกี่ยวกับบัตรประชาชนทีนี้ ในกรณีที่ บัตรประชาชนหมดอายุนะครับ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองบัตรประชาชนหาย นี่กรณีแบบนี้บัตรประชาชนหมดอายุนี่แน่นอนครับเราจะต้องไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ที่ทะเบียนราษฎร์ นะครับ แล้วก็บัตรประชาชนหาย ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทำบัตรประชาชนหายแน่นอนเหมือนกันก็จะต้องไป ทะเบียนราษฎร์เพื่อแจ้งหายเพื่อถ่ายบัตรประชาชนใหม่นี่แหละครับบัตรประชาชนหมดอายุก็ดีบัตรประชาชนหายก็ดีแล้วเราได้ถ่ายบัตรประชาชนใหม่นี่อันนี้หลังจากถ่ายบัตรประชาชนแล้วต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนใหม่และกำหนดรหัส ผ่าน ใหม่สำหรับ การใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งหลังจากยืนยันตัวตนใหม่แล้วและ กำหนดรหัสผ่านใหม่แล้วนะครับ ประมาณหลังหลังจากนั้นสองชั่วโมงจึงจะใช้สิทธิ์ได้ เช่นเดียวกันกับผู้ที่กดรหัสผิดสามครั้ง แล้วต้องนำบัตรประชาชนเก่านี่ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยเขาก็จะให้ยืนยันตัวตนใหม่และ กำหนดรหัสผ่านใหม่ หลังกำหนดรหัสผ่านใหม่ สองชั่วโมงจึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ ทั้งหมดก็คือสามเรื่องที่มาแจ้งให้กับอสมทราบ เสร็จแล้วก็ให้อสม เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้เพื่อ พี่น้องประชาชนสอบถามเราก็ตอบได้นะครับพี่น้องอสมก็จะได้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องทั่วๆไปที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ทุกวันนี้นะครับ เอาสรุปสามเรื่องเรื่องที่หนึ่งเมื่อกี้นี่เรื่องเวลาใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐซื้อของซื้อแก๊สตีห้าถึงห้าทุ่มทุกวัน นั่งรถ ช่วยค่าเดินทาง สามารถใช้สิทธิ์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือตามระยะเวลาที่ หน่วยบริการ ขนส่งกำหนดนะครับ ไอ้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง เรื่องที่สอง อย่าไปยกเลิก สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพราะ ถ้าไปยกเลิกแล้วจะไม่ได้คืนอีกเลยจะไม่ได้สิทธิ์คืนอีกเลยและจะไม่ได้ค่าตอบแทนตามที่มิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดี หลอกลวงนะครับ ต่อมาก็เรื่องเกี่ยวกับบัตรประชาชนเกี่ยวกับรหัสผิด บัตรประชาชนถ่ายใหม่อะไรทำนองนี้ต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตนใหม่และออกรหัสใหม่ หลังได้รหัสใหม่สองชั่วโมงจึงจะใช้สิทธิ์ได้ ก็สรุปสรุปดังนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับลาไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องอสมโชคดีมีความสุขครับโดยเฉพาะวันนี้หนึ่งเมษายนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ